สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโพธขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ มาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ สุดแหวกหมูกระทะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ วัน ผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าของร้านหมูกระทะชั่งกิโลแห่งหนึ่ง ได้ผุดไอเดียผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ วัน หลังลูกค้าไม่ค่อยมี จนทำให้ต้องหากลยุทธ์วิธีการตลาด เพื่อความอยู่รอด โดยเจ้าของโพสต์นะครับ ได้เขียนป้ายข้อความระบุไว้ว่า หมูกระทะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ วัน สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย พร้อมกับรถจักรยานยนต์คู่ใจ ยืนขายอยู่ตรงทางขึ้นบันไดเลื่อนบริเวณรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีบางหว้า โดยหลังจากโพสต์ดังกล่าวนะครับ ได้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ชาวเน็ตจำนวนมากนะครับ ก็ได้เข้ามาโพสต์เป็นกำลังใจให้อีกด้วย ข้าวหมา ชื่อเมนูสุดแปลก แต่ที่แปลกกว่าก็คือขายดี เพจอร่อยปากน้ำโพนะครับ ได้ออกมาเปิดวาร์ปเมนูเด็ดในจังหวัดนครสวรรค์ จนชาวเน็ตนะครับ ต่างก็แชร์กันจนเป็นกระแสไวรัล โดยในเมนูนี้นะครับ มีชื่อว่า ข้าวหมา เมนูที่มีส่วนผสมทั้งข้าว ทั้งเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ผัก หมูสับ และก็โรยแป้งทอดกรอบสี่เหลี่ยม ที่คลุกผสมกัน จนมองแล้วเหมือนข้าวหมามาก โดยหลังจากโพสต์ดังกล่าวนะครับ ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตที่เห็นนะครับ ต่างก็เข้ามากดถูกใจ กดแชร์ และก็แสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย พร้อมทั้งพากันสงสัยในเรื่องรสชาตินะครับ ว่าทานได้จริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพราะคอนเทนต์ อย่างไรก็ตามนะครับ มีชาวเน็ตบางกลุ่มนะครับ ได้ออกมา confirm ว่ารสชาติอร่อย และก็ทานได้จริง พร้อมกับชี้พิกัดคือร้านข้าวป้าน้อย หลังโรงเรียนชาย แหมใครอยู่แถวนั้นน่าจะรู้จักนะครับ ป้าน้อย หลังโรงเรียนชาย โรงเรียนชายไหนล่ะครับเนี่ย ใจฟู เด็กนักเรียนแอบเซอร์ไพรส์วันเกิดให้ครูชาวต่างชาติ จากกรณีนักเรียนที่ทำท่าทีไม่เหมาะสมใส่คุณครูชาวต่างชาตินะครับ ตามที่เป็นข่าวที่ได้นำเสนอไปแล้ว โดยล่าสุดนะครับบนโลกออนไลน์ ได้มีการแชร์เรื่องราวของนักเรียนในโรงเรียนแห่งหนึ่ง ที่ได้รวมกลุ่มกันจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดนะครับให้กับคุณครูชาวต่างชาติ ซึ่งทำให้คุณครูท่านนี้นะครับถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความตื้นตันใจ โดยนักเรียนกลุ่มนี้นะครับได้เขียนข้อความเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อสื่อสารไปถึงชาวโลกโซเชียลทั่วโลกนะครับ ไว้ประมาณว่าคนแต่ละคนมีนิสัยที่ไม่เหมือนกัน อย่าเหมารวมว่านักเรียนไทยทุกคนจะมีพฤติกรรมแบบนั้น แม้ว่าจะฟังหรือพูดภาษาอังกฤษไม่เก่ง แต่ครูก็พยายามใช้ภาษากายหรือภาษามือ เพื่อให้พวกเราเข้าใจในสิ่งที่คุณครูกำลังสอน เรียกได้ว่าทำเอาใครหลายๆคนนะครับ ใจฟูไปเลยกับคลิปนี้ ภาพหาดูยาก เรือประมง ทิ้งสมอหลบพายุเต็มอ่าว ยาวเกือบ สาม กิโลเมตร จากกรณีพายุตาลินนะครับ ที่ได้ส่งผลให้มีฝนฟ้าคะนอง และก็ฝนตกหนัก จนทำให้อ่าวไทยและทะเลอันดามัน มีคลื่นสูงกว่า สี่ เมตร ชาวประมงในเขตพื้นที่ตำบลแสมสาร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ได้รวมตัวกันงดออกทะเลทำประมงเพื่อความปลอดภัย จึงนำเรือประมงจำนวนหลายร้อยลำ มาจอดทิ้งสมอหลบคลื่นลมมรสุม ที่บริเวณอ่าวแสมสาร ช่วงตั้งแต่หาดสีทองยาวไปจนจรดเขาวิหารหลวงพ่อดำ รวมระยะทางนะครับ ยาวประมาณ สาม กิโลเมตร ทำให้บริเวณพื้นที่อ่าวแสมสาร เต็มไปด้วยเรือประมง ลอยลำหันหัวเรือไปในทิศทางเดียวกัน ตามกระแสน้ำ จนเป็นภาพสวยงามที่หาดูได้ยากนะครับ สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับคนที่พบเห็นเป็นอย่างมาก พายุพัดเอาหอยทะเลขึ้นฝั่งเป็นจำนวนมาก เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ในเมืองเซินเจิ้น มณฑลกวางตุ้ง ทางตอนใต้ของประเทศจีน ได้เกิดเหตุการณ์พายุไต้ฝุ่นตาลินพัดขึ้นชายฝั่ง จนทำให้มีสัตว์ทะเลอย่างพวกหอยนางรม หอยกาบ และก็สัตว์ทะเลเล็กอื่นๆอีกจำนวนมากนะครับ ที่ถูกพัดขึ้นมาบนชายฝั่งเป็นจำนวนหลายตัน ด้านประชาชนที่เห็นเหตุการณ์นี้นะครับ ต่างก็รีบพากันมาเก็บพวกมันไปทำอาหาร ก่อนที่พวกมันนะครับจะเน่าเสียแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็น แม่ของฟรีครับ รีบกินเลยครับผม ยาเสพติดที่ทำให้คนเสพกลายเป็นสภาพเหมือนซอมบี้ ผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งนะครับ ได้โพสต์คลิปวิดีโอ พร้อมกับตั้งคำถามนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับฟิลาเดลเฟีย โดยในตอนนี้นะครับมีผู้เข้าชมแล้วมากกว่า สามสิบจุดเจ็ด ล้านครั้ง โดยในคลิปที่เห็นนะครับก็คือสภาพที่เห็นได้ทั่วไปในย่านเคนซิงตันของเมืองฟิลาเดลเฟียในรัฐเพนซิลเวเนีย หลังยาเสพติดนะครับที่มีชื่อว่าไซลาซีนกำลังระบาดนะครับ โดยแต่เดิมนะครับยาชนิดนี้มีสำหรับทำให้สัตว์เสื่องซึม แต่มันดันถูกนำมาใช้เพื่อเสริมฤทธิ์ยาเสพติดแทน ซึ่งการแพร่กระจายอย่างรวดเร็วของยาเสพติดดังกล่าวนะครับ ได้กลายเป็นปัญหาใหญ่ในรัฐของสหรัฐอเมริกา เนื่องจากยาตัวนี้นะครับมีฤทธิ์ที่ส่งผลให้เนื้อเน่า จนถึงกับต้องตัดอวัยวะทิ้งในการรักษา และมันยังได้ชื่อเล่นอีกอย่างหนึ่งนะครับว่ายาซอมบี้อีกด้วย พลเมืองดีจีนช่วยตัดลูกกรงช่วยชีวิตเด็กออกจากอาคารไฟไหม้ โลกโซเชียลนะครับได้มีการแชร์คลิปเหตุการณ์ไฟไหม้ในอาคารพักอาศัยแห่งหนึ่ง ในเมืองจ้านเจียง มณฑลกวางตุ้งของประเทศจีน แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นนะครับก็คือมีเด็กผู้ชายนะครับเกาะเหล็กดัดขอความช่วยเหลืออยู่ท่ามกลางกลุ่มควัน ซึ่งผู้ที่อาศัยอยู่ละแวกนั้นนะครับต่างก็พยายามช่วยเหลือ โดยการปีนขึ้นไปเพื่อนำคีมตัดเหล็กไปตัดลูกกรงออก ขณะที่อีกคนก็คอยใช้ถังดับเพลิงฉีดสกัดไฟไม่ให้ลามมาใกล้ จนในที่สุดนะครับก็สามารถช่วยนำตัวเด็กออกมาได้สำเร็จ โดยเหตุการณ์นี้นะครับยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตหรือผู้ได้รับบาดเจ็บ และส่วนสาเหตุของไฟไหม้นะครับเกิดจากอะไรก็ไม่มีใครรู้ อย่างไรก็ตามนะครับด้านชาวเน็ตที่เห็นคลิปนี้นะครับต่างก็พากันชื่นชมพลเมืองดี ที่ต่างก็เสี่ยงชีวิตตัวเอง และร่วมมือกันจนช่วยชีวิตเด็กชายเอาไว้ได้สำเร็จ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโพธขุนวังและทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand